สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลักสูตร Adaptive Learning Design by Blended Learning นะครับ ผมธันทวินคู่เรืองตระกูลนะครับ World Business Strategy Department Head นะครับ อดีตเป็น Strategic People Solution Department Head นะครับ รับผิดชอบงาน Digital Academy และการทำ Digital Learning ให้กับธนาคารกสิกรไทยครับ สำหรับหลักสูตรนี้นะครับเราก็จะมีส่วนสำคัญนะครับต่อเนื่องจากหลักสูตรเรื่องของ Digital Learning เข้าสู่ Practice ที่สำคัญในการที่เราจะลงไปสู่การ Execution ในการดีไซน์เนื้อหาและวิธีการเรียนรู้ที่จะทำให้พนักงานนะครับสามารถที่จะ achieve performance และก็รวมถึง behavior ต่างๆ ที่องค์กรต้องการได้ครับ โดยหลักสูตรนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด สี่ ส่วนที่สำคัญด้วยกันครับ ส่วนแรกก็คือส่วนของ introduction นะครับว่าทำไมเรื่องของ blended learning design ถึงมีความสำคัญกับองค์กรต่างๆ ในยุคปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคของ digital learning นะครับเรื่องที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของอะไรคือ blended learning design นะครับว่าเราจะมาเรียนรู้กันว่า blended learning จริงๆ แล้วมันเป็นส่วนประกอบของการเรียนรู้ในรูปแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็เรื่องที่สามครับการ implement ในเรื่องของ learning design พร้อมตัวอย่างนะครับว่ามันมีในรูปแบบไหนบ้าง และสามารถที่จะนำไปปรับใช้ในองค์กรของทุกท่านได้ด้วยนะครับส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นส่วนของ summary นะครับแล้วก็ wrap up รวมถึงการให้เคสขององค์กรต่างๆ ในการที่เขาจะสร้าง adaptive learning ด้วยการวิธีการใช้ blended learning ครับผม